ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มา เตรียม ฟืนเตรียมไม้ที่ชาวพนกิจศพอยู่ผีภาษามื้อนี้ กำลังเตรียมไม้อยู่ เตรียมสถานที่ ชาวพนกิจศพแบบโบราณพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหมากไม้อยู่ใน หมากไม้หมากแงวล่ะ ลกขนาดหมากแงวก็ได้อันนี้หมักไฟเองนี่ ว้าวโธ่โคตรหมักไฟเองนี่ หวานอยู่บ่เหรอ
มาบ้านไหนได้ทางเลิศวะ
หวานอยู่บ่
ไปหมื่น
โอ้
โอ้กระรอกนี่มันกินหลายเติบแล้วพี่น้อง
โอ้ย
จนล้น
เลี้ยงเลี้ยงกระรอกอะไรอยู่นี่
สัตว์ป่า
เออเลี้ยงสัตว์ป่า
เนื้อเนื้อมันเป็นสีม่วงๆแน่นอนนี่เนาะ
เออแม่นแม่น เคยแก้อยู่เคยกินอยู่
โอ้พ่อใหญ่น่ะตันทาง
พูดอ่ะ โอ้ยโดกขนาด ไปพี่น้องมาเบิ่งพี่ กำลัง
แล้วซาใจกับบักที่แล้ว
ค่ายางเหรอ
เอาไปลงก่อน
เอา เอาจากสั้นซะก่อนจะเอายางว่าง เออโอ้ คือไก่สัตว์
หมุนแซ่เอา โย่เข้ามาละ
อืมพอดีบาดนี้
ยกได้อยู่นี่ มาดิแม่ดิ
ผู้ใดผู้ใดยกขึ้นหันจัดการ
อืม มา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  มายอ
ยากลูกยากหลาน
โอ้นักเด้อมันใหญ่ได้หันได้ บ่ได้น้อยได้โอ้ฝาท้ายลิได้ โอ้ฝาท้ายรถ
เอาเอาต้นเรื่องน้าลงก่อน
อย่าทิ่มแห้งหลายฝาท้ายก็เจ้าสิพัง
เออนี่เยอะแต่เลยบอกกลางข้างหน้านี่การเลยนี่
อ่า
ขอกนี่
เอา
เอาบวงขอกหล่นให้หัน เวลามันใหม่แล้วคนตัวลงกลาง
หวัดคนตัวลูกกลางหมดเลย
เฮ้ยก็เอาบักใหญ่ออกไว้เลยเนาะขอ ไม้น้อย ไม้น้อยอยู่เครื่องกลาง
ฮะ
เงาใส่ข้างๆขนาดหมอ
นอนเข้าไปป่ะนี่
อืม
ตัดตัวเนาะ
มาลำหลังเอาได้ทั้งเดียวขึ้นเลย
โอ้ได้ยะได้นี่นี่ออกได้วินเลย
เอา
แตกเลย
มันยากพอคิวบาดหามัน
เอา
เสียน
อันแหละ
โอ้เดี๋ยวถ้าอัน
ถ้ายางก่อน ยางยังบ่มา เดี๋ยวรอยางก่อน มาบัดนี้ยางมาแล้ว ยางโมไซค์ พอดี
ไม่ยังที่เคปตอดกัน
เอา ย้าย
ใหญ่เลยเออนั่นแหละใหญ่ใหญ่
นี่บ่ มันคอยทางนี้เฮ้ยบ่บองทางนี้หลายเนี่ยหมอ
เอาใส่ช่วงนั้นเออกับสะโพก
อืม
ใส่เออกับสะโพก
ดูดึงดังหมดเลย
ใส่สะโพก
เออ
แต่ดอกมันทับลงแล้วกันแล้ว
มันบ่เล่นบักดึงดังไหน
ไว้อีกสั้นหนึ่งบ่ได้บ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาออกซะเอาออกซะ เอาไว้ทางข้างเอานะจักอัน
สะโพกเอิกโอ้ย
เออแม่แม่แม่
อืม
หน้าอกมาเนี่ย
เออเอาเอาดิ เอาไว้ซะเส้นนี้เอาออกไว้นอกพี่หน้า
แล้วนะเออ
อืม
ไว้
เออ
เอา
มาบานนี้มาใส่ฟืน
โอ้ยโอ้ย สี่
อืม
อันน่ะเอาบักง่ายๆหันมา เจาะอับมันออกพี่มาใส่พังพี่ไอ้ ใส่บองไว้เออเออนั่นนะเอาใส่ที่ยัน ตักมัน ก็ลึกกว่าเครือวะ เครือหมักห้วย
เครื่องมังม่วย
เฮ้ย
โอ้ยได้การเอา
มาคือคักเพื่อนเฮ้ย
เอาซุปมัน
ยาว อันนี้กว้างเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละโอ้
ใส่ขอบมัน
ใส่ขอบ
เสาเลยปิดเสาเลยไอ้
โอ้บ่ได้ตัวนี้ เอาออกไว้นอกไปยังบักใหญ่ๆนี่
ออกก้อนเจาะ
เอาออกบ่ได้บ่ได้มัน
ใส่เบามันเต็ง
บ่บ่
จังไดมันก็เต็งเอาข้างเสาเลยข้างตัวใหญ่
เอาเอาฟืนน้อยใส่เครื่องกลางขนาดฟืนใหญ่
ยิงมันดิ
เออ
ส่วนนั้นส่วนนั้นมาพี่
เอาแล้วบัดนี้ แม่ตัดฟดแม่
เออรุ่นนี้
ฟดแม่ฟดแม่คันแล้วเลย
เออ
มองเข้าไป
บักตักนี่อะไรมั้งบักไม้ดิบมันเฮ้ย
สั้นเลย
เออ
อืม
นั่นแหละเออ
อ๋อมันได้แล้วล่ะ
เฮ้ยสุดยอด
แม่ตัดฟดมาแม่เอาฟดมาคิดได้ไหม แล้วเลยตัวนี้
หักเอาเงิน
อืม
หักเอาหัวลูกพี่
เอาเมื่อกี้ ฟดมาปัดมายังแม่
เรามักได้เอามาให้เราเห็นยัง
ไม่ เอาอยู่แล้วเราเอาอยู่ดอก
ไปไหน
เอา เอา
ตัดมากคือเอาใส่นี่
อืม
เปลี่ยนลาย
โอ้
เอา
บ้านนี่แล้ว
ตัดเอาแม่นี่ฮะ โอ้อยู่ไหนไปอยู่ในรถ
อืม
ในห้องหีบนี่มันยาวพุ่นนี่ พุ่นห้าพุ่น
ปัดได้ไหม อืม
มึงไล่ตัด ตัดรถ
เอา
ตัดปูดหันมันเงาโพดหันไหม
แล้วบ้านนี้ ไป
พูนผ้าอยู่พุ่นผ้าอยู่พุ่น